เนิร์ดรีวิว
The great Nick Fury. One last fight.
สวัสดีทุกคนครับเนิร์ดรีวิวนะครับวันนี้เรามีกัน2+1นะฮะ
ฮะ
1ที่เพิ่มมาพิเศษใส่ไข่นะฮะไม่ธรรมดานะฮะ
กูใช่ไหมเพราะกูใส่เสื้อดำอยู่
เนี่ยไม่ตามธีมเขาเลยเนี่ย
นัดอะไรกันมาก็ไม่รู้แล้วก็ไม่บอกด้วยนะฮะ
นะเอ้าไม่ใช่ความจริงอ่ะแน่นอนอ้ำด้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพิ่มมา1นะฮะวันนี้เราจะเปิดตัวแอดมินคนใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ใช่
หยอกหยอกหยอก guest ของเรานะครับวันนี้ความจริงเราจะมาคุยตอนแรกเราจะมีประเด็นคุยเรื่องพอดแคสต์แต่จังหวะพอดีว่าซีรีส์เรื่องที่เราจะพูดรีวิววันนี้ดันจบในจังหวะ
ที่เรานัดกันพอดี
นัดกันพอดีเลยคิดว่าในฐานะของแอดมินเพจนะฮะท่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะติดตาม
เราระดับหนึ่งไอ้นี่หัวเราะนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแบบคิดในใจแล้วว่า
หัวเราะรอเลย
อืม ไอ้เหี้ยวันนี้มันแน่นอน
ดอกตัวกันยังไงดี
นะก็แนะนำตัวครับเลยคุณน้อง
นะ
ปันครับแอดมินเทพเจ้าคอนเนโตครับ
ขอบคุณครับที่เสียงในห้องส่งนี่ดังมากเดี๋ยวไปใส่ซาวทีหลัง
ครับ นะเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกรอบนะฮะ
เป็นไงบ้างปันเดี๋ยว
เทปคอน
เรา break the ice ก่อนเหมือนเราไม่
เบรก
ฮะ
รู้จักกันเฮ้ยมึงเป็นใครวะ
ใช่
<laughs> โอเคช่วงนี้เป็นไงบ้างชีวิตเป็นไงบ้างเหนื่อย
เหนื่อย
งานประจำ
หนังอะหนังนางงานประจำด้วยแล้วก็หนังซีรีส์ก็เยอะมากแบบหนังโรงก็มีแบบบาร์บี้ออฟเฟนฮัมเมอร์
ใช่ช่วงนี้ 3-4 เรื่องถี่ติดกัน
ใช่
ใช่
แล้วเรา priority ยังไงเราเก็บเฉพาะเรื่องใหญ่เรื่องเล็กรอได้หรือยังไงเรามีแบบ
อือฮึ
เก็บเฉพาะเรื่องที่อยากดูครับก็อะไรที่มันไม่อยากดูแบบ
คิว
Secret Invasion นะเราก็
เอ้ย
อุ้ย
เท
อุ้ยอุ้ย
เราก็เท
เอากันเลยเหรอ
อ๋อ โอเคโอเคพื้นที่ในการทำงานเวลาเราจำกัด
ใช่ ใช่
เนาะประมาณนี้
อืม นะฮะ
มีหลังจาก Secret Invasion เนี่ยมีเรื่องไหนที่ยังมีความหวังอยู่ไหม Marvel ยังรักกูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราเรื่องหลัก
มีไหมมีไหม
ที่ยังอยากดูก็
อืม
โลกิมั้งเพราะ
เออ
ว่าไอในบรรดาซีรีส์อะเราจะชอบแบบโลกิที่สุดแบบซีซั่นหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องแรกว่าพี่ที่มันได้ต่อซีซั่นสองมันก็เลย
ได้ซีซั่น2 ต่อ
ใช่ใช่เรื่อง
ใช่
ใช่
แรกนะฮะ
ก็เลยแบบเอานะมีความหวังมีความหวังกับเรื่องนี้
ปรากฏสักพักหนึ่งศาลสั่งมาบอกโจนาธานเมเจอร์หยุดปฏิบัติหน้าที่
เขามีคีคุยควรจะกลัวอะไร
เฮ้ย
มันต้องเรียกว่าอะไรนะพี่ชื่อเขา
คีแม่ง
ยากแล้ว
คีคุยควันนั่นแหละ
โอเคให้มันพูดคนเดียวนะ
เออ
ครับได้ได้ได้
ถ้าถึงเวลาปุ๊บเราโยนให้มันเลย
ได้
อ่ะมา
เมื่อ
Secret Invasion นะไม่น่าเชื่อ6ตอนจบอย่างไวไม่รู้สึกเหี้ยเลย
นะ
นะ
ไม่ไม่
หายไปอย่างเหมือนตดเลย
ไม่ใช่โฟลว์แบบโอ้โหสนุกมากโฟลว์จัดจัด
อยากดูจังเลยสัปดาห์หน้าสรุปสัปดาห์ต่อสัปดาห์ที่กูอยากดูมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ดูอะไร
เจ้าเหมียวผู้สามารถ เอ๊ะไม่ได้ดูสิ
มันคือแมวดำปะ <chuckles> ผมไม่รู้ชื่อไทยอ่า
เอ อแมวสีเดียวกับแมวที่บ้านกูเลย
อ่ะโอเค
นะเออเป็นแมวผู้สามารถ
อ่ะสรุปเราจะมารีวิวอะไรกัน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูแค่จะบอกว่า
แมวดำ <laughs>
Secret Invasion มันไม่ทรงพลังถึงขั้นว่ากูจะรอดูอะแต่กูรอดูแมวผู้สามารถมากกว่า
เออ เออ แต่ที่เราดูเพราะอะไรคอนเทนต์
มันต้องดู
<laughs> คอนเทนต์
<laughs> โดยบังคับเป็นไงบ้างอะ Secret Invasion ทุกคนรู้เรื่องย่ออยู่แล้วมึงไปดูเอาเองแล้วกันเอาความรู้สึกเลย
นะ อืม นะ
<sighs> คือส่วนตัวผมรู้ที่ว่าดูประมาณ3ตอนแรกมันจะมีส่วนที่เรายังชอบอยู่แบบชอบเป็นซีนเรื่องแบบความเป็นแบบ
อืม
refugee ของตัวสครัลพวกเนี้ย
อืม
พวกมันเป็นแบบผู้อพยพแล้วมันก็จะมีแบบแตกกันไป2แนวคิดว่าแบบฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งทารอสว่าที่ว่าเป็นแบบเฮ้ยเราต้องแบบ
เออ
อืม
เราต้อง peace มันจะเหมือนแบบคล้ายๆแบบ X-Men ว่าแบบ
อ่
เออ
มนุษย์กลายพันธุ์ฝั่งหนึ่งก็จะแบบเฮ้ยเราต้องทำดีกับมนุษย์นะเราจะถึงจะได้แบบได้อยู่บนโลกใบนี้ได้ส่วนอีก
า
เออ
อ่า
ฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งไอตัวกราวิก
เออ
นั่นแหละก็คือที่ว่ามันจะเป็นหัวรุนแรงว่าแบบ
อ่า
เออฝ่ายซ้าย
ใช่ก็ <chuckles> เรา
เออ Freedom Fighter
เน้นแบบรุนแรงว่าเออถ้า
อืม
เราจะอยู่ที่นี่ได้แล้วยึดครองมันมาอะไรประมาณนั้นก็จะเป็นแบบสองแนวคิดซึ่งมันก็เราดูไป3ตอนมันก็จะแบบเดี๋ยวนะเอ๊
เออ เอะ
นั่นแหละ
คือทรงมาดีแหละแต่มีคำถามให้เอ๊ะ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 อยู่เรื่อยๆ
ใช่
แต่ผมอะรู้สึกว่ามันมีบรรยากาศของ
เออ
Winter Soldier
อ่าฮะ
กัปตันอเมริกา Winter Soldier ก็คือไอ้มอร์แกนไตสักอย่างอะเป็น
อืม
Freedom Fighter เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ๋อ
ที่แบบว่าไร้บ้านเพราะว่า blip อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออแล้วก็ผมรู้สึกว่าพอบรรยากาศมันใกล้เคียงกันปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเปรียบเทียบแหละในใจมันเกิดการเปรียบเทียบเราก็เลยรู้สึกว่าแม่มันจะไปให้มันต่างได้ยังไงวะ
อ่า อืม
มึงจะหาทางลงยังไงให้มันต่างสามตอนแรกกูรู้สึกมึงแบบที่แบบสามตอนหลังเนี่ยมันคงจะแบบเต็มสูบนะใจนี่คือคิดเลยต้องเต็มสูบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องมีบทเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอดูสามตอนหลังจบโดยเฉพาะตอนสุดท้ายปุ๊บนะเฮ้ยแบบต้องกรออ่ะมัน end credit ป่ะวะ เอ้าไอ้เหี้ยจบไวมาก
เออ
เออกูท้องเสียยังขี้นานกว่านี้เลย
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ย
เป็นเหมือนกันยังคิดเลยเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักนิดหนึ่ง something เปล่าวะ
เออมันต้องมีอะฮุกสุดท้ายเอาวะ เออหรือว่าเฉลย
แล้วก็ขึ้นมาเวลเลย
ใช่กูถึงขั้นว่ากูแบบถ้าจะเหมือนเด็กเลยนะไปแอบดูแบบข้างจอทีวีว่ามันมี
อ้าว เออ เออ
มีอะไรอยู่ข้างหลัง
<laughs> เออมีอยู่เหรอ
เออ
อยู่ตรงนั้นเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออะเป็นไงบ้างดูตอนจบแล้วอะรีวิวเลยแล้วกัน
เอออะไร
ผมไม่ได้ดูตอนจบผมดูไป3ตอนแล้ว
อืม
คุณดูไปสามตอนแล้วคัดเลยเหรอ
ก็เท ใช่
จริงป่ะ
จริง
นี่คุณไม่อยากลุ้นสามตอนที่หลังเหมือนที่ผมรู้สึกเลยเหรอ
คือที่ทำงานผมอะจะมีเพื่อนที่ออฟฟิศข้างหลังเขาจะเปิดดูอยู่แบบทุกวันพุธก็จะ
อ่า เออ
อ่า
เปิด spoil กูละ
เออเออ
แล้วก็จะเหล่ไปดูพอเหล่แบบตอนสุดท้ายอะ
เออ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
แล้วเห็นในไกอาแม่ง
กาวิกะ ไก
ไกอา
แบบเบ่งกล้ามมาแบบกูเลิก
อา อ้าวกูเลิกแล้ว
แม่งแบบ
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรชายแท้อะไรยัง
เออ
ไม่มีไม่
ไงไม่มี
ไม่มี
เกี่ยว
วกไม่อะไรไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยว
แค่แบบมาอย่างนี้ปุ๊บ
เออผมเห็นฉากที่มันสู้กันตอนสุดท้ายแล้วก็แบบเดี๋ยวนะ
ว้าว
เดี๋ยวนะมึงนี่คือซีรีส์อะไรคือแบบเพราะผมดู3ตอนแรกมันคือ spy มันคือแบบ thriller spy แบบแต่พอผมว่าเหลือบเห็น
อ่า มาเป็นกล้ามแข่งกัน
แล้วมันต่อยกันแบบ
มึงเป็นศึกเพาะกายเหรอ
แล้วมัน
อืม
ผมเลยแบบถาม spoil จากเพื่อนแล้วก็แบบพอรับรู้ทุกอย่างโอเคกูไม่ดูละ
เออ กูไม่ดูละ
อืม
ไม่อยากผิดหวัง
เทกันเลยจ้า
กูเลิกละอืม
แล้วสมมุติว่าเราออกแบบสามตอนสุดท้ายได้
อ่า อืม
อ่า มึงคือเควินไฟกี
เควินไฟกี้ใส่หมวก
มึงอยากจะทำให้มันออกมากลิ่นไหนกูรู้แหละกูไม่อยากได้รายละเอียดเพราะกูเข้าใจว่าการลงรายละเอียดมันใช้เวลาอยากให้มันประมาณหนังเรื่องไหน ในมุมของเรานะเดี๋ยวพี่มีในใจแล้วแต่เอาของเราก่อน
อืม
ผมว่าตอนนี้ปัญหาของ Marvel คือเขามีตัวร้ายที่ทรงมันออกมาดีคือมันมีแนวคิดที่น่าสนใจเช่นแบบคิวมองเกอร์
อืม
เออ
หรืออะไรพวกเนี้ยแต่สุดท้ายในท้ายที่สุดอะ
อ่า
Marvel ต้องให้พระเอกชนะอยู่ดี
เออ
อืม
ทำให้แบบพอเรามีแบบประเด็นร่วมเช่นไอตัว Falcon and Winter Soldier
อืม อืม
อืมอืม
ไอพวกที่บิฟหายพวกแบบอย่างนั้นอะเฮ้ยเราก็แบบเฮ้ยแนวคิดมันน่าสนใจถ้าสุดท้าย
อืม
execution อะมันจะถูกตัดว่าเฮ้ยมึงคือตัวร้ายมึงไม่สามารถทำอย่างนี้ได้มึงต้องปองดองอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูก
เออ
ผมคิดว่าถ้าผมเป็นไฟกี้นี่คือเรื่องแรกที่ผมจะให้ตัวร้ายชนะ
อืม
เออ
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเฮ้ยแบบมันไม่ดีมันอะไรเอาแค่ว่าให้สุดท้ายมันชนะอยากจะเป็นอะไรต่อไว้ดูซีซั่น2แต่คือเราจะใช้แบบหนึ่งอ่ะประเทศกาวิกนะมันอาจต้องการหนึ่งประเทศอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
อ่าอ่า
ถ้าสมมติอยู่ได้อยู่ดีมันสามารถขับไล่คนแล้วก็แบบมันครองได้หนึ่งประเทศเป็นประเทศของสเกล ต่อไปมันจะเล่นไงต่อ
อืม
อ่า
อืม
อันนี้เห็นด้วยอยากให้หนังมันหาทาง land ที่มันสวยกว่านี้หน่อยคือตอนแรกอ่ะเราพยายามที่จะหากลไกของกราวิกนะเราพยายามจะหาว่ามันวางแผนอะไรอยู่วะมันมีอะไรที่มัน
อืม
high level มากกว่านี้ไหมแต่ at the end คือมัน execute ออกมาได้แบบ cheesy มากเลยการแบบอยู่ดีๆก็ไปยุเอ้ย
อืม อืม
มันไม่ดีเนี่ยรัสเซียมันร่วมมือกับสเกลโหยุกันแบบนี้ไม่ต่างจะบอกว่าแบบสลิ่มกลับใจอะไรอย่างเงี้ยเชื่อกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม กลับสู่วงเดิมของเรื่องราวแบบนี้
ใช่ คือการ execute ที่มันเบาหวิวถ้าในมุมผมมองว่าจริงๆอ่ะผมอยากให้มันไปใน way แบบทอมเคลนซี่อ่ะ
อ่า
อืม
ไปใน way แบบใครนะแฮร์ริสันฟอร์ดเล่นอ่ะ
แจ็คไลอันแก๊งแจ็ค
เออ
อ่า
ไลอัน
อะไร
ใช่
แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของลับลมคมใน
อืม อืม
การวางกลโกงต่างๆให้สครัลเป็นแค่เหมือนกับ plot device บางอย่าง
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันคือสมองของสครัลในการวาง position ในตำแหน่ง
อืม
ของแต่ละตำแหน่งอ่ะ
อืม
มันควรจะต้องมีผลที่มัน back กลับมาให้กราวิกชนะอันนี้คือกราวิกเกินมาแบบผู้นำอะไรนะสไตล์ใครว่าเช
อืม อืม
เชกู
เลย
เชกูวารา
เชไม่ตายกูก็ไม่ตาย
เขาอยู่ท้ายรถบรรทุกนะ
ไอ้แล้วสักพักตอนจบก็มีทารกทุกบินหน้ากราวิกเงี้ยเข้าใจไหมคือมันควรจะต้องแบบ
เออ
มันต้อง
มันหมดยุค
มันต้องแบบ
Freedom Fighter แล้วอ่ะ
อันนี้มุมมองผมนะคือผมอะแอบคาดหวังอะในระดับหนึ่งนะตอนพอจบจาก EP 1อะโอเคเรารู้มาเลยฮิวตายแม่งต้องเกิด Impact อะไรสักอย่าง something แหละ
อืม
เราก็คาดหวังในมุมที่แบบมันจะต้องลึกล้ำกว่านั้นนะ
อืม
เราไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้ไงอ่ะพูดตรงๆเลย3ตอนแรกผมนับรวม4ตอนด้วยซ้ำผมยังรู้สึกว่าทรงมันยังมาดีแต่พอเข้าตอน5ปุ๊บเนี่ยเริ่มตั้งคำถามตัวเองนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะทรงแบบนี้มันจะกลับไปสู่อะไรมัน
อืม
cliché หรือเปล่าวะ
อืมจะเก็บทรงไม่อยู่หรือเปล่า
เออเก็บทรงไม่อยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังแบบอ่ะในเมื่อกูตามมาถึง
เออ
EP 5 แล้วมันก็ต้องดู EP 6 โอ้ยก็ต้องดูให้มันจบไปนั่นแหละพอเปิด
ดูต่อไปหน่อยให้มันจบ
EP 6 มาแซ่บเลย
ตอนดู EP 5เนี่ยกูกับเมียนั่งงงแล้ว
นึกออกไหม อืม อืม
แม่งไปเอาเลือดของซูเปอร์ฮีโร่อะที่มันไป
อ่า
harvest มา
อะไรนะ NDA อ่ะ DNA
อ่ะ อย่างแรกเลยนะมึงเอาทุกเลือดทุกหยดเนี่ยใส่หลอดเดียวกัน
เออ บ้าบอไปแล้ว
อันนี้ bug กันนะโอเคกูเข้าใจได้อาจจะยากต้องเก็บเดี๋ยวมาแยกตอนโมเลกุลอ่ะ
เออ
อ่าอ่า
กูว่าวิทยาศาสตร์
เขาอาจมีเครื่องแยกโมเลกุลระดับสูงมากแล้วก็ได้โอ้โห
อะไรประมาณนี้เรื่องของมึงนะแต่กูแค่งงว่าอ่ะมึงใส่หลอดเดียวกันและอันนี้ประหลาดละเรื่องที่ 1เรื่องที่2มึงไปเอาชุดนะ
เออ เออ
dress up ประมาณแบบแบทแมนกระดกตูดมีหัวนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
คือก็ dress up เลยแม่งแยก iPad อะไว้ช่องหนึ่ง
เออ เออ
แม่งแยกผ้าคลุมไว้ช่องหนึ่ง
แม่งแยกแว่นตาไว้ช่องหนึ่งแล้วแม่งก็หยิบทีละช่องโดยที่ต้องมาสแกนตาสแกนตูดสแกนหน้าอะไรของมึงไป
แล้วก็หยิบทีละช่องทีละช่องแล้วก็ใส่แล้วแต่งตัวแล้วก็เดินมาเวลาที่ใช้ในการแต่งตัวทั้งหมดประมาณ15วิ
อืม อืม
แล้วก็แบบ show time ประมาณนี้
แล้วก็นี่ไงแล้วก็เปิดปิดท้ายด้วยการคุยโทรศัพท์ฮัลโหลเฮ้ยได้เวลาแล้ว คุยกัน
มึงคุยกับใคร
คุยกับใครวะ
มึงคุยกับใคร
<laughs> สรุปมึงคุยกับนี่ใช่ไหมคุยกับเจ้าป้าใช่ไหม
แล้วมึงแยกชิ้นส่วนพวกนั้นไปทำไมไม่เจ้าป้าอยู่ที่รถ
เออ เออ
เห็นไหม
นั่นบักละ
ไอ้มันไม่รู้เรื่องแต่ไม่เป็นไรกูแค่อยากเล่าให้ฟังว่าตอนที่5มันทำให้พวกกูแม่งนั่งคิดละตอนที่6มึงต้อง
บักละ เออ
land นะ
อ่า
เออ
ถ้าตอนที่6มึงไม่ land นะเจ็บนะ
เจ็บเลย
เจ็บเลยกูเจ็บเลย
กูพร้อมรับผมมีดรอแล้ว
ถึงเวลาปุ๊บไอ้สัตว์ตอนที่6แม่งประธานาธิบดีอยู่นี่ไอ้สัตว์โร
เออ
อ่ะ
ดี้อยู่นี่นะครับดีแม่งทำงี้ฟิลลี่มึงทำไรฟิลลี่บอกโรดี้เป็นสเกลนี่คือซิตนี้เลยแม่
เออ
อ่า
งอย่างกับแก๊งสามชาในอะไรนะ
เออ
ชิงร้อยชิงล้านอะ
เออ
อารมณ์เหมือนละครชิงร้อยชิงล้านอะมึง
เออ
มันคือโซนโรงพยาบาลน่ะแล้วก็มีคน3คนคุยกันกูไม่ใช่มันไม่มันเข้าใจป่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยนี่คือจุดตายของซีรีส์เรื่องนี้เลยจุดตายคืออะไรไหมจุดตายคือจุดตัดสินเลยเกิดขึ้นในโรงพยาบาล
เออ
อืม
stage แม่งเหมือนเราชิงร้อยชิงล้านเลยหม่ำเท่งโหน่งยืน3คนแล้วก็บอกไม่มึงสเกลกูสเกลเฮ้ยมึงเอาไงไอ้เหี้ยสักพักยังยิงโอ้ยตัด
เอางี้นะพูดอย่างนี้นะแม่งความรู้สึกอะไรไหม EP 6คือ EP ที่กูหมดตูดในการทำ production แล้ว scene กูมีอะไรโรงพยาบาลโรงนิวเคลียร์เก่าอะไรนะ
ลงนิวเคลียร์
เออ
ไอ้เหี้ย
และขอโทษนะแทนที่มึงจะมีฉากบนลุมมาตุ้มแบบหลากหลายตัวละครมึงมีอยู่2ตัวมึงลุมกัน2ตัวแล้วสุดท้ายแม่งตายง่อยมากอ่ะง่อยเกินในกาวิกอ่ะ กลายเป็นว่าไกอากูเก่งเก่ง
แต่กาวิกมันเล่นใหญ่มากนะเล่นแบบโอเปร่ามากเล่นแบบเต็มมากอ่ะ
เออ ฮาเลลูยามาเลยฮาเลลูยามาเลย
ปีนี้ออสการ์แน่อะไรอย่างเงี้ย จะใส่เกียร์แน่นอนเอมมี่กูต้องมาสักดอกหนึ่งเอาวะอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยจ้า
รู้ตัวอีกทีมึงมาเป็นชายแท้ในบาร์บี้เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> คนเหี้ยเลยให้คะแนนท่านหน่อย3ตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรไอ้หน้าที่ให้คะแนนเต็มๆเดี๋ยวให้เป็นพี่สองคน
มีอะไรอยากจะบอกเควินไฟกี้ไหม
หรือให้ไม่ลงหรือให้ไม่ลง
เหนื่อยเหนื่อยก็พัก
feedback แทน
<laughs> เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักนะครับถ้าเควินไฟกี้สามารถมีแบบแอป
เออ
translate ภาษาไทยได้บอกว่าพักเถอะพี่ที่คนพักได้แล้ว
เออ
เออแต่แบบ Multiverse Saga นี่มันยากนะสำหรับผมผมว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะมันเล่นเหมือน big game อะตอนที่โลกี land ไอ้ Multiverse Saga เนี่ยแอบคิดว่าจะดีกว่านี้พอออกมา execute เข้ามา execute จริงปุ๊บอะ Multiverse of Madness Madness จริงที่ออกจากโรงกูเป็นบ้าเลยแล้วก็มีอะไรนะอ๋อทอมฮอลแลนด์
อืม อ่า ควอนตัม คอนอ๋อเอาทอม
เอ
อ๋อ
ฮอลแลนด์ก่อน
อทอมฮอลแลนด์สไปเดอร์แมนก่อนแล้วก็ไปควอนตัม
โอเค อ่าฮะ ควอนตัมมาเนีย
โอ้โหแต่ละเรื่อง
เรามาให้คะแนนกันดีกว่าคุณอ้ำให้เท่าไหร่
อ๋อผมให้ <laughs> 6
อุ้ย
พอรอด
ผมก็หกเหมือนกัน
เออผม6เหมือนกัน
6 เต็ม 10เหมือนกัน
คุณให้เท่าไหร่3ตอนแรกผมให้3
โอ้ให้หกแล้วกันอ่ะ
เออ6แล้วกัน3 6แล้วกันผมว่ามันมีผลนะอาจจะเป็นมาจาก Writer Strike ด้วยเรื่องเนี้ยผมเดานะเดานะเดาเดานี่แค่เดา
อาจจะยังไม่ถึงจังหวะนั้นนะยังแต่ผมรู้สึกอย่างนี้นะว่าผมว่าอย่างที่โพสต์เอาไว้ส่วนตัว
ยังไม่
Marvel อ่ะมันติด loop ความเป็นทำหนังเพื่อที่จะสานต่อตำนานหรืออะไรใดๆของตัวเองต่อไปอ่ะมัน
เออเออเออ
อืม
ติดอยู่ใน loop เนี้ยมาสักระยะใหญ่ๆแล้วอ่ะ
มันไม่ยอมโฟกัสกับงานตรงหน้า
ใช่ ถ้าเราสังเกตยุคแรกหรือยุคเข้ามาช่วงก่อนที่จะอเวนเจอร์เอาใช้คำว่ายุคอเวนเจอร์ครับเกี่ยวกันเนาะตอนนั้นอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราดู MCU ด้วยความตื่นเต้นทุกๆ ครั้ง เราจะรู้สึกว่าเออเราอยากรู้ว่าเอ้ยมันจะพาเราไปสำรวจอะไร มันจะพาเราไปเจอใคร เราจะรู้สึกโอ้โหเออพร้อมจะเปิดหัว เราพร้อมจะไป day one กับเขา
เออเออ
แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าอ่ะพอมันมีคอนเทนต์มากขึ้น พอมันมีซีรีส์งอกออกมา พอมันมีโอกาสในการทำภาพยนตร์นู่นนั่นเยอะขึ้น มีตัวละครโผล่มาปุ๊บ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 มันกลายเป็นว่ามันเอาโฟกัสในเชิงของ
มันก็เลอะเทอะไปหน่อย
overall ไปเลยอ่ะ
อืมอืม
มันกลายว่าตอนเนี้ยในแง่ของงานบทนู่นนี่นั่นอ่ะมันติดอยู่ใน loop ที่ว่าคุณจะต้องผลักดันตัวละครตัวหนึ่งเพื่อไปอยู่ในอีกเส้นเรื่องหนึ่งในอีกไทม์ไลน์หนึ่งคือมันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่เกี่ยวเนื่องกันแต่มันเกี่ยวเนื่องกับ
เออ พยายามที่จะสานต่อจักรวาลมากเกินไป
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันเลยกลายเป็นว่ามันติดตรง stuck ตรงเนี้ยแล้วทำให้คุณไม่สามารถแกะความกล้าหาญทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นที่คุณอ้ำพูด ถ้าเกิดจบให้ตัวร้ายเป็นผู้ชนะ อ่ะสิ่งที่เควินไฟกีหรือว่า
อืม เฮ้ยน้องเขาพูดน้องเขาพูดน้องเขาพูดน้อง
เอาโทษที
ให้น้องเขา
ทั้งหมดแล้ว
ปันปันปันพูดแล้วกันอ่ะโทษที refer ผิด
<laughs> ตอนจบให้ตัวร้ายเป็นคนชนะ
ใช่ มันก็
ความเร้าใจ
จะเพิ่มความลำบาก เอางี้เพิ่มความเร้าใจคนดูเว้ย
เออ
แต่มันจะไปเพิ่มความลำบากของคนที่เขียนเรื่องที่ต้องรอเอาไว้หลังจากนั้น
อืม
ใช่
ว่าอ้าวทีมึงทำอย่างนี้แล้วกูจะต้องทำยังไงให้มันกลับมากลายเป็นปกติวะ
อืมอืมอืม
นึกออกไหม
อืม
คือแล้วด้วยความที่มันยังไม่พาเรื่องราวไปสู่อีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุด ก็คือ Avenger Kang Dynasty ถูกต้องไหม
อืม เออแข่งก็โดนจับซะละ
ถ้าเกิด อะไรอย่างนั้น
โอ้ย
ม่วนอีหลีแล้วกัน ม่วนมากม่วนมากตอนนี้นะประเด็นคือถ้าเกิดคุณต้องทำอะไรสักอย่างที่เป็น Impact อ่ะคุณก็ต้องไปรอทำเอาช่วงที่มันใกล้ๆ Avenger ถูกต้องไหมซึ่งตอนนี้มันยังไม่ใกล้
เออ เออใช่
คุณเลยทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณเลยต้อง stuck อยู่ที่ว่าเออถ้าคุณต้องจบในแบบที่อ่ะให้ไกอาชนะ แล้วไกอาก็ไปเป็นมีส่วนสำคัญอื่นใดๆในจักรวาล MCU หลังจากนี้
แล้วไกอาจะไปทำอะไรพอชนะแล้วไกอาจะไปทำกูยังไม่ค่อย
คือ ความสามารถมัน bug เกินอ่ะ
เออ
มัน bug เกินอ่ะ
ไกอาหรือไกอาจะไปแบบเล่นมายากลปีงี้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 นิ้วแม่งเปลี่ยนได้เป็น5ฮีโร่6ฮีโร่เงี้ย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 
ไม่งั้นมึงไม่งั้นกูแนะนำให้มึงอยู่ Now You See Me ภาค3มึงข้ามจักรวาล
<laughs> ไก แต่เอาไปแนว UCB
อะไรอย่างนั้นไปเลย
ว่านะเลอะเทอะ โอเค
นะ
ประมาณนี้นะฮะ Secret Invasion นะฮะ
ครับ
ยังไงก็ไปดูกันได้นะใน Disney Plus Hotstar ดาวร้อน
เฮ้ยคิดในมุมดี6ตอนเราให้ตั้ง6คะแนน
เออก็ไปดูคะแนน
ถ้าเกิด 10ตอน 10คะแนนก็ได้นะ
ใช่ถูกต้อง ตามนั้นนะฮะยังไงก็ทิ้งท้ายนะกับ
เออ
Secret Invasion ว่า
เออ ครับ
<laughs> โอเค แค่นี้ครับขอบครับ
ไม่มีประโยคนี้ให้เขาด้วยนะ
ไม่มี
เออแหมอุตส่าห์แบบนะ
ไอ้เฮียเขามาเล่นหนังรักไอ้สัตว์
อ่ะ
เออ
พูดถึงข้อดีนิดนึงแล้วกันเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ยกูปิดเทปแล้ว
เผื่อ
มึงไม่ต้องพูดถึงข้อดีมาแล้ว
เอา
เออ ปิดเทปแล้ว
พูดถึงข้อดีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
มา
ผมนึกขึ้นได้ อ่ะเราต้องพูดถึงเรื่องของ Love Story นิดนึงเราจะไม่ให้น้ำหนักตัวนี้เลยไม่ได้
ไม่ต้องพูดเรื่อง love scene นะ ไม่มีกูเฉลยให้เลย
ไม่มี
ไม่มี
เออ
love story อย่างเดียว
Love Story ของพี่ตาเดียวของเราเนี่ย
เออ
คือเอาจริงๆนะในบรรดาตอนที่6ที่เต็มไปด้วยความ fail เนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะจุดเนี้ยเรายังรู้สึกว่าเป็นน้ำหนักที่
คุณอินนะ
โอเคนะ
คุณอินนะ
โอเคนะแต่อย่างที่บอกคุณมาลายล้อมด้วยสิ่งต่างๆใดๆที่ถ้าเกิดว่าโดยพล็อตหลักอ่ะคุณ fail อ่ะแล้วคุณจะมาให้ความสำคัญกับพล็อตรองขึ้นมามันก็ไม่ช่วยหนังอยู่ดี
อ่ะ
โอเคจบแล้วจะเพียงเท่านี้นะครับ
ตามนั้นประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปตามน้องปันกันได้ที่เทปต่อไปของกูไม่โปรโมทเพจกูดีกว่า
ครับ พี่
เพจเขา mass กว่าเรา
เพจเขาดังกว่าเราเยอะอ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันสวัสดีครับ
นะ โอเค สวัสดีครับ